อึ้งเลย ก้อย ถกเสื้อโชว์ อวดหุ่นหลังคลอดหนึ่งเดือน ผอมลงไป สิบเอ็ด กิโลกรัมแล้ว ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่อย่างเต็มตัว สำหรับนักแสดงสาวก้อยรัชวิน และร็อกเกอร์หนุ่มชื่อดังตูนอาทิตย์วรา หลังจากช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา สาวก้อยได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรกน้องทะเล ท่ามกลางเหล่าคนบันเทิง และบรรดาแฟนคลับร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก และล่าสุดวันที่ ห้า พฤศจิกายน ซึ่งตรงกับวันครบหนึ่งเดือน หลังคุณแม่ก้อยคลอดลูกชายแล้ว โดยคุณแม่ก้อยได้โพสต์ภาพถกเสื้อโชว์ให้เห็นหุ่นแซ่บของคุณแม่ลูกหนึ่ง พร้อมเผยว่า หนึ่งเดือนหลังคลอดเจ้าก้อนทะเลครบหนึ่งเดือน ไม่ต้องตกใจไป แม่เขม่วท้องอยู่จ้ะ ตอนนี้ก็ยังแอบมีพุงอยู่นิดๆ ภารกิจต่อไปคือกู้ซิกแพคแม่กลับมา แต่ตอนนี้ไปปั๊มนมก่อนนะ ในขณะที่คุณแม่ลูกสองกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เข้ามาคอมเมนต์ว่า อยู่ไฟปั๊มนมเยอะ เอาลูกเข้าเต้าบ่อยๆ ผอมสุดๆแม่ ด้านก้อยตอบกลับว่าเชื่อเลย นี่หลังอยู่ไฟแม่ผอมลง สิบเอ็ด กิโลกรัมแล้ว รวมทั้งบรรดาแฟนคลับอึ้งหนักมากกับหุ่นของคุณแม่ก้อย เขามาแสดงความคิดเห็นกันแบบรัวๆอาทิ ลงเร็วมาก คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคุณแม่หุ่นดีมาก คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเหมือนคนไม่มีลูกเลย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหุ่นคุณแม่กลับมาไวมาก และเร็วมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ